เราจะเริ่มเสกตะกี้เป็นการหลอกครับตะกี้เป็นยุงบินออกไปสองตัว ครับหนึ่งสองเก้ากับกลายเป็นนกจริงๆครับอ้อตายฮะตายพอดีเลย อาผู้ช่วยเชิญนั่ง นี่ ขอซาวดังนิดหนึ่งขออ่าขอบคุณครับ ดูชุดนี้ครับเป็นชุดที่หวาดเสียวอีกหนึ่งชุด ซึ่งคุณหมอจะทำการผ่าตัดเปลี่ยนแปลงใบหน้าผู้ช่วย คุณหมอครับ ผู้ช่วยครับขอโทษครับผมทำร้านไหนครับ โอ้ใครเข้าฝันให้ทำผมแบบนี้ เวรจริงๆนะ ผู้ช่วยนี่พยาบาลป่ะครับคุณหมอครับ อยู่อยู่ตึกไหนครับ ผมจะไม่เดินผ่านตึก โอ้เวรจริงๆนะ พยาบาลสาวเริ่มเอากล่องสวมไปแล้วครับตอนนี้คุณหมอทำการเปลี่ยนแปลงใบหน้าแล้วครับ จะให้เหมือนสี่เหลี่ยม